สวัสดีทุกคนนะครับ ก็จะมาสอนวิธีการทำให้โหลด Pokemon Go กันได้นะครับ เริ่มแรกเราต้องสมัคร ID Apple ใหม่ครับ เราก็ต้องเข้าไปที่ iTunes เสร็จแล้วก็กดที่ iTunes Store เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุดตรงธง ของประเทศนะครับ ให้เราปรับเป็นประเทศนี่ครับออสเตรเลีย พอเราปรับเสร็จใช่ป่ะครับ พอเราปรับเสร็จเราก็หาแอปฟรีครับ ก็อันนี้สมมุติว่าเข้าแอปโปเกมอน ครับ แล้วก็เลือกแอปฟรีสักอันหนึ่ง นี่ครับ Pokemon Go แล้วก็กด Get แล้วก็มันก็จะถามให้เราล็อกอิน ID Apple แล้วก็กดสร้างใหม่ Continue ไปเลยครับ แล้วก็ติ๊กกด Agree อีเมลเราก็ใส่อีเมลที่เราจะสมัครเลยครับ password ก็ ใส่ password อะไรก็ได้ อย่างน้อย 8 ตัว แล้วก็ต้อง เป็นตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก เราก็เลือกไป อันนี้ก็ใส่อีเมลไว้เผื่อเราลืมคำถามลืม password อะไรก็ว่าไป นี่เราก็เลือกวันเดือนปีเกิดสุ่มๆเอา แล้วกด continue ในส่วนของหน้านี้นะครับ ให้เราเลือกตรงนั้นตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาใส่กรอกข้อมูล ตรงชื่อกับ surname เราก็ใส่อะไรก็ได้ street ตรงนี้เราก็ใส่อะไรก็ได้ครับ ส่วนตรงนี้ครับให้ใส่ 2559 2599 ตัวนี้เราก็ใส่อะไรไปก็ได้ ตัวนี้ให้เราเลือกเป็น ACT อันนี้นะครับเป็นเบอร์โทรศัพท์ก็เป็น 258 บรรทัดหลังก็เป็น 256985 แล้วก็ กด create เท่านี้แหละครับ มันก็ได้แล้ว ส่วนของผมที่มันขึ้นสำหรับใครที่มันขึ้นสีแดงแบบนี้ก็คือเราจะต้องรอประมาณวันถึง2วัน หรือไม่ก็ให้ลองเปลี่ยนเน็ตดูไปใช้ 3G Wi-Fi อะไรอย่างนี้นะครับ เท่านี้เราก็เอา ID Apple นี้ไปโหลด Pokemon Go ได้แล้วนะครับ โอเคครับ ก็ยังไงถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe หรือกดไลค์กันด้วยนะครับ ฝากแชร์กันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ